ยูทูบเบอร์ชาวจีนท่านหนึ่งครับนำเอาแอร์บ้านครับ air condition เนี่ยนะฮะตัวเขื่องๆเลย 12,000 BTU เอามาทำเป็นชุดระบายความร้อนให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาที่ใส่การ์ดจอ RTX 4090 อยู่ ผลออกมาเย็นเจี๊ยบเฉียบไปเลยพี่ คนที่กำลังสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ล้ำหน้าโชว์ไม่มีคลิปเกี่ยวกับอวกาศเลยนะครับ พี่หลามได้เปิดช่องใหม่แล้วครับ ชื่อช่องว่าเรื่องเล่าอวกาศ มีทั้ง Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ตามไป Subscribe ไปได้เลย ช่องนั้นน่ะลงคลิปเกี่ยวกับอวกาศทุกวันเลยนะครับ มีให้ดูกันอย่างจุใจกว่าเดิม ไป Subscribe หรือปักตะไคร้กันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เราถึงขั้นต้องเอา แอร์ตัวใหญ่ๆ แอร์เครื่องใหญ่ๆ มาทำชุดระบายความร้อนเลยเหรอ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดเหลือเกินนะครับ นี่คือยูทูบเบอร์ชาวจีนนะครับ ช่อง ESC นะครับ เขาได้ทำโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ บอกว่าเขาจะเอาแอร์ 12,000 BTU มาดัดแปลงเพื่อให้เป็นระบบระบายความร้อนให้กับการ์ดจอ RTX 4090 ของเขา เพราะว่าชุดน้ำที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขานั้นนะฮะทุกวันนี้ไม่ work แล้ว ผลปรากฏนะครับหลังจากการดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับการ์ดจอ RTX 4090 ของเขานะครับ ลดอุณหภูมิลงมาเหลือเพียงแค่ 20 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ตอนทำงาน full load เลยนะ เรียกว่ากระหน่ำเต็มเหนียวเลย ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยโอ้โห 20 องศานี่ถือว่าเย็นมากๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิที่เย็นมาก ถ้าเทียบกับชุดระบายความร้อนที่มีในคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนแรกผมเห็นข่าวนี้ผมก็สงสัยว่า เฮ้ยเขาต่อเอาชุดคอมเพรสเซอร์ แล้วเอาน้ำยาแบบน้ำยาแอร์วิ่งไปหล่อเลี้ยง GPU เลยเหรอ โอ้โห มันโหดมากนะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยนะฮะ ก็อยากรู้ว่าเขาทำระบบยังไง ผลปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เอาแอร์มาเอาน้ำยา R32 วิ่งไปเลยนะ ไม่ใช่ เรื่องของเรื่องคือเขาไปเอาแอร์ของเสี่ยวมี่นะครับนะฮะรุ่น KFR 35GW 12,000 BTU นะครับ ถอดคอมเพรสเซอร์ออกครับ แล้วเอาชุดปั๊มน้ำใส่เข้าไป แล้วก็เดินระบบด้วยน้ำหล่อเย็นธรรมดา ก็คือหล่อเย็นเหมือนชุดน้ำในเครื่องคอมพิวเตอร์แหละ เพียงแต่ว่าเวลาระบายความร้อนเนี่ยนะฮะแผงระบายความร้อนเนี่ยไอตัวแผงหม้อน้ำเนี่ยนะฮะแทนที่จะเป็นแผงเล็กๆ2ตอน3ตอนอยู่ในเครื่อง มันกลายเป็นแผงคอยล์ร้อนขนาดใหญ่ของแอร์นะฮะซึ่งโอ้โห อุณหภูมิระดับนี้แหละครับมาเจอแผงคอยล์ร้อนนี้นะครับเรียกว่าสบายครับกว่าน้ำจะไหลลงมาถึงชุดด้านล่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ต่อกลับเข้าไปในเครื่องเนี่ยเย็นนะฮะ20 องศาซีนี่ได้สบายๆนะฮะ แล้วยังมีการทดลองอีกด้วยนะครับว่าเอาชุดแผงคอยล์ร้อนเนี่ยเครื่องใหญ่ๆเนี่ยนะฮะเอาไปวางนอกบ้านเลยเพราะตอนนั้นนอกบ้านเขามีหิมะตกอยู่นะฮะเรียกว่าทำความเย็นกันแบบสุดๆระบายความร้อนคอยล์ร้อนกันแบบสุดๆนะครับการ์ดจอเนี่ยอุณหภูมิลงมาเลยเหลือ2องศาเรียกว่า4090ยังหนาวเหน็บนะครับ 2 <laughs> องศานี่หนาวเลยนะไม่ใช่แค่ไม่ร้อนแล้วอันนี้คือเย็นเจี๊ยบเลยโอ้โห สุดยอดมากนะแล้วก็จุดที่ร้อนที่สุดของการ์ดจอยังลดลงมาเหลือแค่12องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหา RTX 5090 เมื่อไหร่ได้นะฮะเขาก็จะมาทำวิธีการระบายความร้อนแบบนี้แหละถามว่าทำไมเขาไม่ใช้ชุดแอร์คอมเพรสเซอร์เลยเขาบอกว่าไม่น่าได้เพราะว่าไอ้บล็อกน้ำเนี่ยถ้าเอาแรงดันระดับคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะวิ่งมาเนี่ยนะฮะบล็อกน้ำน่าจะทนไม่ไหวครับนะฮะแล้วน้ำยาแอร์ก็น่าจะควบคุมแรงดันสูงอ่ะผมว่าพวกข้อต่อหัว fitting อะไรเนี่ยไม่น่าจะอยู่ได้ <laughs> ก็อาศัยคอยล์ร้อนขนาดใหญ่อย่างเดียวโอ้ยอย่างนี้นะไม่ต้องใช้เครื่องแอร์ก็ได้เปลืองเงินนะฮะไปสั่งซื้อแผงหม้อน้ำหรือไปซื้อหม้อน้ำรถยนต์อันใหญ่ๆมาทำก็ได้ง่ายกว่าเยอะเพราะยังไงคุณก็ใช้ปั๊มน้ำเดิมอยู่แล้วโอ้โหเอาอันเท่าบ้านก็ได้นะครับน่าจะถูกกว่าแอร์เครื่องหนึ่งอีกนะฮะแอร์เครื่องหนึ่งนี่ก็เป็นหมื่นนะไม่น่านะ <laughs> เอามาถอดคอมเพรสเซอร์ออกเสียดายนะฮะเอามาเปิดห้องให้เย็นดีกว่าทำแอร์เย็นๆใช้ดีกว่า นะฮะก็แปลกดีถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีครับ
ล้ำหน้าโชว์